โซน
สวัสดีค่ะ
ยุยุ่งยุ่งยุ่งเปล่า
จ้า มายุ่ง
โอเคโอเคแล้วก็เสร็จธุระแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ฉันอยู่หน้าไมค์หรือเปล่าคะ
อ่า หน้าใหม่แล้วครับ
อุ๊ยตายเราโอปอตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่
<laughs> ทุกคนทุกคนคือแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะ โซนเนี่ยเสียงเหมือนโอปอดารามากเลยนะผมชอบแซวเขาว่าเขาเป็นเสียงโอปอ โอเควันนี้
เหมือน
เหมือนไม่รู้นะคนพี่ไม่รู้คนอื่นว่าเมื่อเหมือนไหมพี่ว่าเหมือนนะ
จ้ะ
เออ
จ้ะ
อ่ามาโซนมีอะไรมาแจมบ้างไหมวันเนี้ย
วันนี้ถ้าเล่าแบบว่าถ้าเล่าเรื่องอันนี้แบบสดๆเลยนะพี่ด้นสดเลยนะ
เออ ได้ดิ
เออด้นสดจริงๆเพราะวันนี้ยุ่งทั้งวันจริงๆ
โอ้ย ไม่
ไม่ฉันจะบอกว่า
ต้องเตรียม อืม
ถ้าเป็นความเชื่อของซนอ่ะ ก็ ซนก็จะกล่าวกลับไปถึงผู้หญิงชุดส่าหรีสีแดงที่ซนเห็นตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ มันจะเป็นปฐมบทของทุกเรื่องในชีวิตซนเลยซึ่งณตอนเนี้ยซนก็ยังหาคำตอบไม่ได้พี่คือสมัยก่อนตอนที่ซนเด็กๆเนี่ยซนจำได้ว่า
เออ
เหมือนประมาณว่าอย่างนี้พี่ก๊อก
อืม
คือซนอะนอนอยู่แล้วซนอะเห็นผู้หญิงใส่ชุดส่าหรีสีแดง
เดี๋ยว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 
นั่งก้มหน้าอยู่ที่หืม
กี่ขวบตอนนั้นกี่ขวบ
เอาว่าไม่ถึง10แน่ๆ
เออขอโทษอ่ะต่อ
เอาว่าเด็กมาก
ต่อต่อต่อขอโทษขอโทษ
เอาว่าเด็กมากอะแล้วก็นั่งก้มหน้าอยู่ที่ปลายเท้า
อืม
ซึ่ง feel เดียวกับที่เจอผีที่ค่ายลูกเสือเลยคือกลัวแบบสุดขีดแล้วก็ร้องไห้แล้วแต่ก่อนหนูนอนกับยายใช่ไหม
อืม
หนูก็เหมือนแบบประมาณว่าแบบเกาะยายเลยหลังจากนั้นคือต้องนอนจับผ้าถุงยายหรือจับเสื้อยายอะไรไว้สักอย่างนึงอะ แล้วก็ไม่เห็นคือซนไม่เคยเห็นหน้าเขานะพี่ผ้าคลุมแล้วเขาก็คือจะก้มหน้าไอ้ผ้าที่คลุมเหมือนไอ้ที่เราดูคังคูไบอ่ะ เออนั่นแหละแล้วก็จะก้มหน้าช่วงนั้นนะซนจำได้เลยว่าเออมันเป็นช่วงที่ สมัยก่อนอะทุกๆเสาร์อาทิตย์อะป้าซนอะจะพาซนไปที่มาบุญครองหรือว่าสยามเพื่อไปซื้อหนังสืออาทิตย์ละเล่มเหมือนกับเขาฝึกให้ซนชอบอ่านหนังสืออะพี่ซื้อวรรณกรรมหรือซื้อหนังสืออะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเวลานั่งรถเมล์ไปอะพี่ ช่วงระหว่างทางซอยนานาหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้านซนอยู่พระโขนงนะแต่ก่อนอะ
ครับครับ
มันก็จะเจอพวกผู้หญิงอินเดียที่ใส่ชุดสารีขึ้นมาซึ่งพี่ซนแม่งกลัวตัวสั่นเว้ย คือซนกลัวผู้หญิงใส่ชุดสาลีสีแดงมากๆมากๆมากๆถึงมากที่สุดเลย
อืม
เรื่องเนี้ยมันก็ผ่านพ้นไปนะพี่ซนก็คือโตแล้วซนก็ฝันถึงสถานที่สถานที่หนึ่งบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆซึ่งมันก็จะอยู่ในฝันซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ฝันเห็นเป็นหลังคาเนี่ย
อืม
เราเข้าไปในเมืองเมืองเนี่ยเราเข้าไปบ่อยมากเลยพี่จนซนโต อายุน่าจะประมาณ 20ต้นๆซนโตมาแล้วทีเนี้ยก็คือมันมีวันหนึ่งซนกับเพื่อนอะไปสมัครงานกันเพื่อนซนเป็นคนขับรถเพื่อนซนอะขับรถไป
อืม
แล้วทีเนี้ยก็คือไปสมัครงานกันที่สีลมพี่
อืม
ไปสมัครงานกันที่สีลมแล้วก็คือขับรถผ่านถนนปั้นอะก็คือวัดแขกสีลมนั่นแหละ
อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านซนไม่มีใครนับถือฮินดูหรือเทพเจ้าทางนี้เลย
อืม
ทางฝั่งตาก็จะเป็นคริสต์ที่ก็เคร่งฝั่งแม่ก็จะเป็นพุทธที่เคร่ง เออทีเนี้ยพอผ่านวัดเนี้ยพอเราเห็นโดมวัดอะพี่ ซนก็บอกเพื่อนเลยว่ามึงหาที่กลับรถเร็วสมัยก่อนมันน่าจะเป็นวันเวหรืออะไรเนี่ยแหละ
อืม
คือเพื่อนก็ต้องไปวนกลับมาแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงเข้าไม่ได้นะเว้ย
อืม
มึงเข้าไม่ได้นะเว้ยมึงไม่ใช่คนศาสนาเขาหนูก็บอกว่ากูไม่รู้กูอยากเข้า
อืม อืม
เฮ้ยพากูเข้าไปเข้าไปกันอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก๊อกเข้าไปแล้วคือแบบ น้ำตาไหลอ่ะไม่ได้ไหลเพราะเศร้าใจเลยนะมันรู้สึกแบบ
อืม
เหมือนพี่เคยดีใจจนน้ำตาไหลป่ะหรือซึ้งใจอะไรสักอย่างจนน้ำตาไหลซึ่งตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าน้ำตามันไหลทำไม
อืม
แล้วก็ ไปซื้อถาดไหว้อะก็ทำไม่เป็นนะพี่
อืม
เขาบอกให้ทำแบบนี้แบบนี้ก็ทำตามเขานะแล้วพอไปถึงพราหมณ์เขาก็จะสวดอะไรไม่รู้ซึ่งหนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ในใจหนูอธิษฐานตอนนั้นว่า หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดกับหนูตั้งแต่เด็กการที่หนูเห็นคนแปลกๆเห็นปลายเท้าเป็นกระโปรงสีเห็นกระโปรงปลายกระโปรงเป็นสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือหนูไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใคร แต่ถ้าท่านมาเพื่อปกป้องหนูเพราะว่ามันเคยมีปีหนึ่งที่น้ำท่วมกรุงเทพอะพี่
อืม
แล้วน้ำมันท่วมบ้านหนู
อืม
แล้วหนูอะตกน้ำพี่คือเหมือนนั่งเล่นอยู่ยังเด็กมากอะแล้วจมลงไปในน้ำ
ฮะ เออ
แล้วก็คือคนที่ใส่ชุด ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าชุดส่าหรีคิดว่าเป็นชุดลิเก
อ๋อโอเคโอเค
คือคนนี้แหละดึงขึ้นมา
เออเออเออ
ก็คือเหมือนเขาแบบว่ามาช่วยเหลือตลอดอะไรเงี้ย พอหลังจากวันนั้นอะณเวลาตอนที่กำลังถวายถาดอยู่อะ
อืม
ซนก็เหมือนอธิษฐานว่าหนูไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร แต่ขอให้หนูได้รู้ขอให้หนูได้เห็น
อืม อืม
ว่าท่านคือใครแล้วก็ขอให้รู้ว่า
อืม
หนูต้องทำยังไงหนูอยากมีท่านมาบูชาแต่หนูไม่รู้ว่าจะบูชายังไงอะไรประมาณนี้
อืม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 
แล้วณตอนนั้นนะพี่ก๊อฟคือหนูออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้วหนูไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อืม อืม
ซึ่งหนูก็ไม่มีทรัพย์สินพอที่จะซื้อเครื่องบูชาหรือซื้อใดๆและหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาบูชากันยังไง
ครับ ครับ
พอกลับมาถึงตอนนั้นคือหนูมีแฟนแล้วเนาะหนูอยู่บ้านแฟนใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆพี่คนข้างบ้านเขากลับจากอินเดีย เขาไปเที่ยวอินเดียมา
อืม
เขานึกยังไงไม่รู้เว้ย
อืม
เขาก็ซื้อรูปพระแม่อุมาเทวีเนี่ยซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่านี่คือพระแม่อุมาเทวี
ว้าวเออ
อ่าฮะซื้อรูปพระแม่อุมาเทวีมาเป็นรูปนะพี่แล้วเขาก็เอามายื่นให้แล้วเขาก็บอกว่าโซนเอาอันนี้ไปบูชานะพี่ไปอินเดียมาเนี่ยเขาปลุกเสกมาแล้ว
อืมอืม อืม
เผื่อชีวิตโซนอ่ะจะดีขึ้น
อืม
คือต้องบอกก่อนว่านะตอนนั้นอะซนอยู่กับแฟนอะคือชีวิตซนไม่ค่อยมีความสุขพี่ซนโดนซ้อมบ่อยมาก
ครับผมครับผม ครับผม
แล้วพี่คนนั้นน่ะเขาก็ซื้อกำยานมาให้ด้วยนะ
อืม
แล้วเขาก็บอกวิธีแต่เขาไม่ได้บอกบทสวดเพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่า <laughs> ต้องสวดยังไง
อืม
พี่นึกออกปะ
อืม
เออซนก็ได้แต่จุดกำยานแล้วก็บอกว่าขอให้ ชีวิตซนหลุดพ้นกรรมจากผู้ชายคนนี้สักที
อ่าฮะ
เวลาซนโดนซ้อมซนก็จะไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าลูก ทุกครั้งตลอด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 พี่จนในที่สุดแล้วก็คือ ชีวิตซนก็ผ่านพ้นอ๋อช่วงที่ซนเอารูปเนี้ยมาบูชา
ครับ
จะมีคนน่ะ ที่อยู่ในบ้านในครอบครัวแฟนเก่าซนน่ะ เขาเห็นว่าซนเดินทั่วบ้านเลยพี่ก๊อก
อืม
ซึ่งซนนอนแล้ว
อืม
แล้วเขาสามารถตอบได้ว่าซนชอบลงมาแล้วก็เดินหายไปทางหลังบ้าน
อืม
หรือเดินลงมาแล้วก็หายไปทางประตูข้างบ้าน โดยที่เรียกแล้วซนก็ไม่หันแต่เป็นตัวซนที่เดินลงมาซึ่งซนก็เถียงกับเขาว่าซนขึ้นแล้วขึ้นเลยซนไม่ได้ลงมาเพราะช่วงนั้นแฟนซนคนนั้นเขาจะไม่ค่อยกลับบ้านเขาจะแบบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละ ก็งงๆนะพี่แต่ก็ไม่มีคำตอบสำหรับซนจนในที่สุดอะซนก็ได้เลิกพี่ก๊อกก็คือได้เลิกกับแฟนคนนั้นเลย
ครับ ครับผม
ก็คือได้เลิกมาปุ๊บก็สะบักสะบอมมานิดหน่อยพี่แล้วก็พอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บก็มันเหมือนมันอยู่ไม่ได้พี่
อืม
คือมีความรู้สึกว่าเราต้องสร้างตัวขึ้นมาโดยที่ไม่พึ่งพ่อแม่ซนก็หนีออกมาจากบ้านอีกแล้วก็คือแบบมาทำงานพี่แล้วเรื่องมันก็แปลกไปแปลกไปแปลกเนี่ยอีกนะคือโซนอะมาเจอแฟนใหม่ก็คือแฟนโซนคนปัจจุบันนี่แหละ
อืม
พี่แล้วแฟนโซนอะมันทำงานกับเหมือนแบบมันเป็นเพื่อนกับโซนมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนนะแต่ตอนที่มันมาจีบโซนอะมันทำงานกับนายห้างอินเดียส่งเพชรเว้ยพี่ก๊อก
อืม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 
แล้วโซนก็จะเริ่มแบบว่าแบบเริ่มได้สิ่งพวกเนี้ยมาครอบครองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะพี่
อืม
จนคือแบบว่าตอนนี้คือแบบซนมีแบบเต็มบ้านไปหมดเลยนะแล้วก็มันก็จะวนไปถึงเรื่องไอ้นวดผีด้วยฝ่าเท้าที่ซนไปเล่าในรายการพี่ก๊อกอะนะ
อืมอืม
แล้วก็ คือ detail มันเยอะมากจริงๆพี่ก๊อก
อืม
จนณวันเนี้ยเวลาซนป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซนจะเห็นซนไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้นะ
อืม
เขาจะมาเต้นให้ซนหรือเหมือนว่าเขาจะมานั่งลูบหัวซนเวลาที่แบบว่าเวลาที่ซนดาวจากโลกของซนอะ
อืม
หรือเวลาที่ซนอยากตายมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมานั่งลูบหัวซึ่งซนก็ไม่รู้ว่า
อืม
ซนน่ะเบลอร์ยาไปเองหรือว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆ
อืม
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องมันมา ตรงที่อยู่ดีๆอ่ะจากคนดีของซนอ่ะจากเทพธิดาประจำตัวซนเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆวันหนึ่งเขามาในฝันซึ่งร้ายกาจมากพี่ก๊อก
อืม
เขามาแบบว่าเขามากระทืบเท้าใส่ซนแล้วกระทืบอกซนเหมือนว่ากระทืบตัวซนอ่ะแล้วแฟนซนว่าน่ะช่วงนั้นน่ะซนฝันร้ายบ่อยมากพี่ก๊อก
อืม
ฝันร้ายบ่อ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 ยมากแล้วก็ชอบละเมอเป็นภาษาแปลกๆแล้วสิ่งที่มันหลอนที่สุดอ่ะคือแฟนซนเล่าให้ฟังว่าคือซนเป็นซึมเศร้าถูกไหมซนต้องกินยานอนหลับถูกไหม
อืม อืม
ดังนั้นอ่ะคือซนแม่งหลับแล้วซนแม่งไม่รู้อะไรแล้วจริงๆพี่กอกมันมีคืนนึงแฟนซนบอกว่าแม่งอัดวิดีโอไว้ไม่ทันคือซนลุกขึ้นมา
อืม
แล้วซนเดินไปที่ประตูพี่
อืม
แล้วซนเอาหัวโขกประตูให้พี่ก๊อกมันบอกว่าให้ซนคิดถึง หนังผีฝรั่งอะ
อืมอืม
ที่เด็กแม่งละเมอแล้วเอาหัวโขกประตูมันบอกว่าประมาณนั้นเลยมันก็เลยไปเขย่าซน
อืม อืม
ซนไม่ตื่น แล้วมันก็จับซนมานอนตื่นเช้ามามันถามซนว่า
โค เออ
เมื่อคืนมึงฝันอะไรวะ ซนก็บอกว่ากลัวกูไม่ฝันนะแต่เมื่อคืนอะกลัวกูโดนกระทืบแล้วช่วงนั้นนะซนจะช้ำตามตัวแบบเยอะมากพี่ก๊อก
อืม
แล้วก็คือวันนั้นนะมีอาการปูดที่หัว จากการโขกแต่แม่งไม่ตื่น ก็งงๆอยู่แล้วก็บอกแฟนว่าเฮ้ยทำไมวะคือทำไมแบบเหมือนประมาณว่าแบบ ทำไมเขาเคยดีมาตลอดแล้วทำไมเขาร้ายวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบงงพี่แล้วมันเป็นคนที่มีความไม่เชื่อในเรื่องของ ร่างทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ไม่ได้ไปพึ่งทางนั้นเลยก็เก็บความสงสัยไว้คนเดียวแล้วทีเนี้ยคือโซนอ่ะจะค้าขายเล็กๆน้อยๆด้วยการทอดไส้กรอกอีสานขายแล้วก็
ครับ
ปั่นจักรยานส่งในหมู่บ้าน
ครับ
วันนั้นน่ะพี่ก๊อกซนไปส่ง ซนไปส่งเสร็จแล้วทีเนี้ยก็คือพอจอดจักรยานปุ๊บ โอ้โหช็อก cinema พี่ก๊อก
ทำไมอ่ะ
คือบ้านหลังนั้นน่ะโรงรถน่ะ ให้พี่ก๊อกคิดถึงโรงรถบ้านเดี่ยวนะ
เออ
เขาทำเป็นหิ้งพระแม่กาลีแบบจัดเซตใหญ่อ่ะมีทั้งแบบว่าเศียรท่านมีทั้งเท้าท่านมีแบบมีทุกปางเลยพี่ซึ่งเขาจัดหิ้งที่โรงรถ
อืม อืม
ซึ่งเราก็งงมากแต่ด้วยความที่เราศรัทธาเนาะเราก็ยกมือไหว้พี่เราก็ยกมือไหว้ไป
อืมอืมอืม อืม
แล้วเราก็กดกิ่งปุ๊บก็ยืนรออยู่สักเกือบ 3-4 นาทีได้อะก็มีคุณยายแก่ๆคนนึงเดินมาแล้วก็ถามว่ามาทำอะไร
อ่ะฮะ อ่า อืม
น้องก็บอกว่าอ๋อมาส่งไส้กรอกค่ะ ยอด140 บาทนะคะอะไรอย่างเงี้ยโอนก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูแขวนไว้
อืม อืม
ไม่ได้สั่ง
อืม
ยายแกก็ตวาดมานะไม่ได้สั่ง
อืม
หนูก็แบบ ก็ที่ไลน์มาเมื่อกี้ไงคะแล้วหนูก็ควักโทรศัพท์หนูมาดูแล้วหนูก็อ้าวตายห่ากูส่งผิดบ้าน
โอ
คือกู้ต้องส่งบ้านตรงข้ามอะไรประมาณนี้หนูก็แบบคุณยายคะหนูขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนู้ก็อ่ะขึ้นคล่อมจักรยานเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งนึงบ้านอีกหลังนึงอะบ้านตรงข้ามยายตะโกนว่าเดี๋ยวก่อน
โอ อ่ะฮะ
ถ้าเขาใช้คำนี้เลยนะพี่
เออ
เขาใช้คำว่า ถ้ามึง เขาใช้คำว่าถ้ามึงสัญญาแล้วว่าจะทำตำหนิอะมึงก็ต้องทำมึงจับปากพล่อยๆแบบนี้ไม่ได้หนูก็ช็อกในช็อกเลยคือปากพล่อยอะไรวะ
อืม เออ เออ
ทำตำหนิอะไรวะ คือมันยิ่งงงก็เลยถามเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะยายคืออะไรคะ
เออ
ยายคือยังไงคะและลูกสาวยายอ่ะ ก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ตวาดว่าแม่เข้าบ้าน
เฮ้ย
แล้วหนูเลยบอกเดี๋ยวยายพี่คะแป๊บนึงค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่า
เออ
ยายก็เดินงอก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 เข้าบ้านไปปล่อยให้อีนี่ยืนงงว่า what happened เกิดอะไรขึ้นกับกูอะ แล้วก็งงพี่งงแตกอยู่อย่างนั้นอ่ะ2-3 วันโทรไปถามเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนไม่ใช่เป็นร่างทรงแต่เพื่อนเป็นเหมือนแบบคนที่สวดมนต์เยอะอะพี่นั่งสมาธิเยอะอะ
อืม อืม
แล้วคือเป็นเพื่อนสนิทเลยนะซึ่งไม่รู้ว่ามันมีเซนส์ทางด้านนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็โทรไปเล่าให้มันฟังว่าเอ้ยวันนี้กูเจอแบบนี้มาว่ะอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนคุยกับหนูไปแล้วมันก็อ้วกไป
อืมอืม
แล้วมันก็พูดว่าก็มึงไปบนไว้ไงหนูก็เลยบอกกูไม่เคยบนยายกูสอนว่าให้ขอเลยห้ามบนเพราะเวลาบนแล้วเราจะลืมว่าเราบนอะไรไว้ก็มึงบนไว้
อืม ถูก ถูก
เพื่อนหนูพูดนะแล้วเพื่อนหนูก็อ้วกอ้วกอ้วกใหญ่เลยพี่ก๊อกหนูก็แบบมึงเป็นหมอปลาหรือไงอะไรประมาณเนี้ยก็คือด่าด่าด่ามันไปนะแล้วมันก็บอกไอ้โซนกูบอกอะไรมึงมากไม่ได้
อืม
เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยมึงระวังตัวแล้วกันนะแต่มึงต้องนึกให้ออกว่ามึงบนอะไรไว้โอ้โหพี่กอกเลยช่วงนั้นนะคือหนักหนาสาหัสแล้ววันนั้นน่ะเพื่อนนะ
อืม
บ้านอยู่ร่มเกล้าซนอยู่ปทุม
อืม
เพื่อนคือให้ไลน์แมนอะวิ่งเอาท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์เล็กๆอะ แล้วมันบอกซนว่ากูก็ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่านะแต่คือมึงเอาติดตัวไว้ซึ่งซนถามมันว่ามึงส่งเคอรี่ก็ได้มะ คือมึงส่งไลน์แมนมามันเปลืองค่าส่งอะแล้วมันก็ไม่คิดเงินซนเลยสักบาทนะพี่
อืม อืม
แล้วมันก็บอกว่าเออมึงเอาปู่เวทไว้แต่กูก็ไม่มั่นใจว่าปู่จะช่วยมึงได้ไหมนะเพราะว่าอันเนี้ยเขาแรงจริงๆหนูก็มานั่งคิดเว้ยพี่ก๊อก
อืม
กูบนอะไรว่าชีวิตนี้กูไม่เคยบนกูไม่เคยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
พี่ก๊อกเมื่อประมาณปี2000ปีนี้มัน2022เนาะ
อืม
2020แม่สามีซน ป่วยโคม่าติดเตียง ICU อยู่15วัน
อืม
หมอบอกว่าไม่ฟื้นแน่นอนยังไงก็ไม่ฟื้นเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนไข้หวัดใหญ่ลงปอดแต่โซนมาคิดที่หลังว่าน่าจะเป็นโควิดยุคแรกๆแล้วลงปอดอะแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีโควิดไง
อืม อ๋อ เออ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 
คือพอเขาเริ่มหายอะก็ถึงเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นโควิดตอนนั้นนะคือหมอบอกเลยว่าเขาไม่มีทางฟื้นออกมาขึ้นมาอีกแล้วเขาอยู่
อืม
ICU แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาพี่กอก
ครับ
แล้วตอนนั้นนะคือร้องไห้หนักมาก กับแฟนอ่ะก็คือร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็คือเหมือนว่าเจอสารที่ไหนก็ยกว่าแต่ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
อืม
คนสำคัญที่สุดที่ซนชอบนั่งคุยด้วยก็คือหิ้งพระแม่นี่แหละ แล้วซนขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ซนบนหลวงพ่อโสธรนะ
อืม
ซนก็ไปแก้บนแล้วตอนแม่หายเอาแม่เนี่ยเข็นไปเลยคือแม่เขาติดเตียงถึงขั้นว่าต้องตัดขาทิ้งเลยนะพี่ก๊อกเพราะเลือดมันไม่ไปเลี้ยงขา
โอ้ย
เขาไม่ได้เป็นเบาหวานนะคือเขาเป็นแบบคือยังไงเขาไม่ฟื้นแล้วอะพี่เพราะว่าแผล
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ที่ขาก็เละอะซนดันไปบนแฟนซนไม่ชอบ ไม่ชอบรอยสัก
อืม
ไม่ชอบคนสักไม่ชอบผู้หญิงไม่เรียบร้อยไม่ชอบให้ซนสักเอาง่ายๆ
อืม แล้วบ่นว่า
คือซนไปบนว่าถ้าแม่ฟื้นซนจะสักโอม
อืม
ซึ่งซนคิดว่าแม่ไม่ฟื้น เอาจริงๆซนเหมือนลองของพี่ก๊อกนึกออกไหม
เข้าใจเหมือนเออ
เหมือนมีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงช่วยซนสิเพราะซนเคยเลิกอันนี้ไปทีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นน่ะตาซนป่วยหนักแต่ตาซนอ่ะก็คืออายุเยอะแล้วนะพี่ตอนนั้นแก80 89อ่ะ คือซนก็บ่นแบบนี้แหละเหมือนประมาณแบบว่าช่วยสิแต่ในที่สุดก็คือไม่มีปาฏิหาริย์ก็คือตาเสียซนก็เลยแบบว่าเหมือนประมาณว่าแบบ
อืม
แล้วไงแล้วมีจริงๆเหรอที่ซนนับถืออยู่อะมีจริงๆใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
นั่นแหละแล้วซนก็พยายามมาบอกแฟนซนแฟนซนก็เหมือนประมาณว่ามึงหาข้ออ้างเพราะมึงอะอยากสักมาตั้งนานแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยซนก็ไหว้พระแม่ทุกวันของซนอยู่แล้วอะเนาะ
อืม
ซนก็เลยบอกพระแม่ว่าแม่แม่จ๋าแบบแม่จ๋าพ่อจ๋าดลจิตดลใจหน่อยสิ
อืม
คือหนูก็อยากทำตามสัญญานะแต่ถ้าต้องสักเราเลิกกันอ่ะหนูก็ไม่เอา แต่ช่วยดลจิตดลใจให้มันยอมใจอ่อนให้หนูสักหน่อยสิ
อืม
ก็วันนั้นขับรถออกไปส่งไส้กรอก กับมันไปส่งแบบขายส่งอะนะ50 โลเงี้ย
อืม อืม
ก็ขับออกไปกับมันอยู่ดีๆมันก็หันมาบอกว่า มึงสักได้นะ แต่มึงสักได้รอยเดียวกูให้มึงสักจะได้จบ
อืม อืม อืม
ได้สักเฉยเว้ยพี่ก๊อกแล้วสิ่งที่ฮาไปกว่านั้นคือ
อืม
พอมันบอกว่าโอเคสักปุ๊บซนก็เริ่มหาโปรไฟล์ร้านช่างสักใกล้ๆซนนี่แหละก็ไปเจอโปรไฟล์ช่างอยู่ร้านหนึ่ง
อืม อืม
คือก็เขาไม่เคยลงรูปร้านเขาพี่รู้แต่ว่าร้านน่ะมันอยู่ในตลาดแล้วก็เขาจะลงแค่ผลงานของเขา
อืม อืม อืม
ก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะ
อืม
เสร็จแล้วซนก็ทักเขาไปประมาณว่าพี่คะหนูอยากได้ลายประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอออกแบบลายใหม่ได้ไหมเป็นงานดอทวิปซนคิดในใจแม่งแพงมากแน่ๆเพราะงานดอทวิปคือเขาปัดกันแพงอ่ะพี่
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาคิดซนในราคา 2,500 พี่ก๊อกซึ่งแม่งโคตรถูก
อืม อืม
ซนก็อ่ะโอเคพี่ไปโอ้โหพี่ก๊อกเข้าไปถึงร้าน ตัวนี้สั่นหมดเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ก๊อกพระแม่กาลีองค์เบ้อเร่อเลยอยู่กลางร้าน
อืม
ซึ่งเขาไม่ได้บอกก่อน แล้วซนก็ไม่ได้เล่าเรื่องความฝันให้เขาฟัง
อืม
เขาสักไปปุ๊บตอนแรกเขาบอกว่าสักแค่2 ชั่วโมงนะ อะไรประมาณเนี้ย สรุปงานจบที่4 ชั่วโมงพี่ก๊อฟ
อืม
แล้วคือซนไม่หือไม่อือเลยอะคือซนไม่มีร้องเจ็บไม่พักไม่ใดๆกับช่างเลยอะ
อืม โอ้โหเก่งเว้ย
จนช่างต้อง จนพี่เขาต้องบอกว่าแบบน้องพักก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่จะลงเข็มใหญ่แล้วนะพี่จะถมสีแล้วนะ
เออ เออ
คือซนก็บอกเขาว่าแบบซนไม่รู้สึกเจ็บแต่ซนรู้สึกดีมากแล้วหลังจากนั้นนะหลังจากซนสักรอยนั้นมา
อืม
มันเหมือนมันเปลี่ยน moment ซนหลายๆอย่างคือซนกลายเป็นคนที่ จะว่าซนสวดมนต์บ่อยขึ้น
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่าซนเปิดใจกับซนรู้จักให้อภัยเยอะขึ้น
ครับ
ซนเบี่ยง แบบเหมือนจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือเหวี่ยงน้อยลงแล้วก็ล่าสุดที่ซนเคยโทรไปเล่าให้พี่กอกฟังว่าซนผูกคอตายอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ซนเห็นปลายส่าหรีสีแดงก่อนซนจะสิ้นลมนะพี่
อืม อืม
แล้วมันเหมือนกับว่า เห็นปลายนั้นพร้อมกับความคิดที่ว่า ซนไม่ควรตาย
อืม
ซนไม่ควรตายเพราะยังมีคนที่รักซนอยู่อีกเยอะมาก
อืม
แล้วถ้าซนตายวันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าซนทิ้งทุกคนซนหนีปัญหาซนทำให้ยายซนทำให้ป้าให้แม่ทำให้ทุกคนที่รักซนเสียใจอะไรเงี้ยซึ่งความคิดเนี้ยมันไม่เคยมีอยู่ในหัวซนเลยซนคิดอย่างเดียวว่ากูอยากตายกูอยากตายกูอยากตาย แต่วันนั้นน่ะแต่ตอนที่คิดได้อ่ะคือ มันเหมือนมันเฮือกสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ก๊อกมันชาไปหมดเลยแล้วมันก็เวียนหัวมันซ่าไปหมดเลยแล้วมันก็
อืม
มืดอ่ะ จนแฟนซนมาปั๊มซนขึ้น
อืม
ซนถึงบอกกับตัวเองว่า ต่อไปเนี้ย ซนไม่ทำแล้วพี่ก๊อกซนสัญญาด้วยความเป็นน้องของพี่เลยว่า
อืม
เฮ้ยซนนั่งไม่ทำแล้วจริงๆแล้วหลังจากที่ซน สักมาหรืออะไรอ่ะพี่ก๊อกซนไม่เคยฝันร้ายอีกเลย
อืม
พี่ก๊อกว่ามันแปลกไหมคือซนก็ไม่รู้หรอกนะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อหรือว่าอะไรเพราะซนเล่าให้แม่ฟังหรือเล่าให้ใครฟังอ่ะทุกคนบ้านซนไม่มีความเชื่อเรื่องทางฮินดูเลยเขายังด่าซนเลยว่าเหมือนประมาณว่าแบบมึงเป็นอะไรของมึง ทำไมแบบว่าชอบแบบทำนู่นทำนี่เหมือนแขกอะไรเงี้ยอยากไปสักมาคือซนคิดในใจแบบซนต้องโดนไล่ออกจากบ้านแน่เลยเพราะบ้านซนหัวโบราณอะไรเงี้ย คือสรุปว่าวันที่สักเสร็จอะรูปโอมนะ ซนกราบเท้าแม่แล้วแม่ซนก็คืองงว่าแบบคือซนกับแม่แบบไม่ได้หวานแหววอะพี่ซนกับแม่พูดกันเหมือนเพื่อน
อืม อืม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  โอเค
แม่ก็ถามมึงไปทำอะไรมา
เออ
ซนก็เปิดเสื้อเลยพี่ก็คือถกแขนเสื้อให้แม่ดูเลย
เออ เออเออ
แม่พูดว่าไงรู้ป่ะคืออึ้งไม่อึ้งอะคิดในใจว่าคือกูโดนด่าหูชาแน่
เออ เออ เออ
มึงไม่เจ็บหรอวะสักใหญ่ขนาดนั้น
โอ้
ช็อกปะ
เออ
แล้วแม่ก็ถามว่าแล้วตกลงมึงศาสนาไหนกันแน่เนี่ย
เออ
มึงนับถือจริงๆเหรอ แล้วมึงรู้เหรอว่าเขานับถือกันยังไงแล้วมึงไปเอาการนับถือแบบนี้มาจากไหน
อืม
อะไรประมาณเนี้ยพี่กอก
อืม
เออมันก็เลยแบบว่าแบบมันเป็นเหมือนเรื่องแบบแปลกๆในชีวิตอะแล้วก็คือเหมือนแบบว่า เอาจริงๆคือชีวิตซนก็เหมือนแบบมันดีขึ้นนะพี่กอก
อืม
มันคิดอะไรได้มันเขาสนใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันตรึกตรองอะไรได้เยอะขึ้นรอยสักที่ซนไปสักมารอยที่สองที่พี่ก๊อกไม่ชอบอ่ะ
เออนั่นไม่ชอบอ่ะเออ
คือ ซนบอกเลยว่าใช่พี่มันดูหดหู่จริงแต่ถามว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ซนคิดเลยนะ คือ แขนข้างขวาเนี่ยแม่งเป็นแขนที่ซนชอบทำร้ายตัวเองพี่ก๊อกนึกออกปะ
เข้าใจ
ซนชอบทำร้ายตัวเองดังนั้นน่ะต่อไปเนี้ยทุกครั้งที่มือขวาซนหยิบมีดหรือหยิบไขควงเพื่อที่จะปาดหรือจะกรีดลงที่แขนข้างซ้ายเนี่ย ซนมองรูปเนี้ยซนจะได้บอกตัวเองว่าเฮ้ยมึงตายไปแล้วเว้ย มึงแทงคอมึงตายไปแล้วคือตอนแรกอะซนออกแบบเป็นผูกคอด้วยซ้ำพี่
โอ้โห
กอก
มึงนี่นะเออ
แต่ ซนมองว่าเออคือพี่คงด่าซนหนักกว่ารูปเนี้ย
เออ
<laughs> ถ้าเป็นรูปนั้นอะ เพราะพี่ช่างเขายังแบบว่าแบบประมาณว่าแบบ
ไม่อยากสักให้ป่ะ
อะไรฮะ
เขาไม่อยากสักให้ป่ะตอนแรกอ่ะ
ใช่เขาถามแบบไอ้ซน <laughs> มึงคิดอะไรวะเนี่ย
ใช่ดิ
เออก็เลยบอกว่าแบบแล้วเขาก็ถามแบบมึงคิดลายแบบนี้ได้ยังไงวะก็เลยบอกว่าพี่ช่วยหนู พี่ช่วยหนูสักลายนี้แล้วพี่ช่วยถือว่าพี่ช่วยชีวิตหนูเลย ก็คือแล้วก็แบบว่าไปแบบเหมือนประมาณว่าแบบ แฟนพูดว่า เอาแล้วแต่มึงเลย แต่กูขอรอยนี้เป็นรอยสุดท้ายนะคือมึงจะไม่สักแล้วนะแล้วหนูก็ไปพูดกับพี่ช่างว่าก็คนที่สักโอมให้หนูนั่นแหละเขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยอย่าพูดคำว่าครั้งสุดท้าย พี่ไม่ชอบเลยแล้วยิ่งเราจะสักลายนี้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยหนูเลยบอกไม่พี่ลายเนี้ยคือลายที่เหนือเตือนตัวเองแล้วพอพี่กองทักมาด่า
เฮ้ย
<laughs> ที่พี่กองทักว่าเฮ้ยซนพี่ไม่โอเคกับลายนี้อะไรเงี้ย
จริง
ซนเข้าใจพี่นะ เพราะทุกคนก็ไม่โอเคกับลายนี้แต่ตัวซนอะถามว่า คืออย่างที่พี่กอกบอกอะว่าพี่กอกเคารพการตัดสินใจซนแต่พี่ไม่ชอบเพราะพี่รู้สึกว่าซนไม่ปลอดภัยถูกไหม
เออเออ ใช่
แต่ซนอยากให้พี่รู้ว่า ซนว่าซนปลอดภัยแล้วแล้วพี่หมดห่วงกับน้องคนนี้ได้แล้วอะ
โอเคโอเคถ้างั้นสัญญาโอเคอืม
โอเคเดี๋ยวซนปีบเชือกแป๊บนึงนะ
เอ้ยอ่านี่
เฮ้ยพี่อย่าพูดหยาบออกอากาศด
เออิโอเคโอเค เฮ้ยตอนแรกพี่มีคำตอบเรื่องของผู้หญิงส่าหรีสีแดงไว้ในใจนะ
อืม
แต่
ตอบได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
หรือว่าส่วนตัว
เราส่วนตัวดีกว่า เออส่วนตัวดีกว่าพี่มีคำตอบแต่ว่า
อืม
พอโซนเล่าไปมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้แต่ว่า เออเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังไมค์ดีกว่า เออ
อืมได้ค่ะแล้วแต่คุณก๊อกเลยนะคะคุณซนยินดีเสมอค่ะ
เออโอเค <laughs> โอเคเฮ้ยขอบคุณมากแล้ววันนี้เดี๋ยวก่อนวันนี้ไปงานอะไรมาไปงานน้องอะไรมาใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะไปดูแลคุณแม่คุณแม่ป่วยใช่ไหมคะก็เลยต้อง
อ่ะที่บอกว่าไปรับ โอเค อืมอืม
น้องที่เป็นแม่ของหลานนะคะก็เลยพาแม่หนูอะไปทำผม
อืม อืม
เพื่อที่จะให้แม่ผ่อนคลายชิลๆซึ่งเขาไปทำผมกันตั้งแต่เที่ยงค่ะ
ครับ
แล้ว6 โมงแล้วหลานยังไม่ได้กินข้าวค่ะหนูก็เลยต้องพาหลานออกไปกินข้าวแล้วที่หนูบอกพี่กอกว่าพี่กอกหนูไม่น่าจะทันนะ
โอ้โห เออ เออ
พอทุ่มหนึ่งหนูยังนั่งกินข้าวกันอยู่เลยค่ะ
นั่นแหละนึกว่าไปงานงานอะไรมาอืม
แล้วเนี่ยหนู เพิ่ง ถึงบ้าน
ถึงบ้านเราใช่ไหมโอเค
ใช่
ขอบคุณมากซน
ช่วงนี้เหมือนต้องดูแลแม่เยอะๆหน่อย
ดีที่ซนเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
หึ ดูแลแม่ดูแลป้าเยอะๆหน่อยอะคือมันเหมือนกับว่าซนเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบว่าซนทำเขาลำบากใจมาหลายครั้งแล้วเขาคงเหนื่อยกับการที่ซนฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ มันโอ้โหซนมันโคตรโทษนะมันโคตรเหนื่อย
พี่นึกออกอะ คนเป็นแม่คนอะ
ใช่มันโคตรเหนื่อยเลยที่ลูกคิดแบบเนี้ยมันโคตรเหนื่อยเลย
อืม
จริง
คือแม่พูดเสมอนะว่าแม่คิดว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่แม่รู้แค่ครั้งเดียวคือครั้งที่ผูกคอตายแต่ครั้งอื่นแม่ไม่เคยรู้แต่แม่พูดว่าแม่คิดแล้วว่ามันจะต้องเกิด
เอ้
แต่แม่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ย
อืมแม่แต่แม่รู้ครั้งเดียวแต่แฟนอะรู้ทุกครั้ง
อย่าให้การ อืม อย่า อย่าให้การกระทำแบบนั้นมันเกิดขึ้นอีกนะพอแล้ว จริงจริงจริงสัญญาสัญญาเนาะ
โอเคพี่เชือกพร้อมมีดพร้อมจ้ะ
หน้าตีหน้าตีแบบมึงนี้ โอเคขอบคุณมากโซนขอบคุณมากขอบคุณ
โอเคพี่กอขอบคุณมากค่ะจ้าสนไปนอนแล้วจ้าฝันดีพี่บาย
ครับสวัสดีครับฝันดี จ้าสวัสดีครับผม